สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ไขประเด็นดังนะครับเรื่องสีสันเจ้าใบตาล หมาฮีโร่ของคุณชยามิตรชัยไปกัดคนร้ายที่จะเข้าไปขโมยของในบ้านแล้วก็ทำหน้าที่อย่างดีทั้งที่เพื่อนซี้ของมันเนี่ยเสียชีวิตไป หรือตายไปเพราะว่าไปโดนยาเบื่อเนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ยผู้สื่อข่าวติดต่อไปยังคุณชยามิตรชัยไปดูความเคลื่อนไหวคุณชยาเล่าให้ฟังบอกว่าสงสารใบตาลมันเพราะเดิมทีเดียวมีใบเตยอยู่ด้วยใบเตยโดนวางยาเบื่อมันตายเหลือตัวเดียว คนร้ายก็บุกเข้ามาจะหวังขโมยทรัพย์สิน มันก็ปกป้องเต็มที่ตัวเองก็บาดเจ็บถูกคนร้ายแทงเนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ยเจ้าของบ้านบอกว่าปูนบำเหน็จให้ซื้อสเต็กชิ้นโตไปเลยนะฮะ ซื้อสเต็กไปเลี้ยงมันเป็นการปลอบใจแล้วก็ไปดูแลมันทำแผลให้มัน มีหนำซ้ำยังไม่พอคุณชยาบอกว่า ตอนนี้เนี่ยไปซื้อสุนัขพันธุ์บางแก้วมาเพิ่มอีก เพื่อมาเป็นเพื่อนกับเจ้าใบตาลเพราะเกรงว่าเดี๋ยวจะโดนวางยาอีกก็เลยไปซื้อลูกหมาเล็กๆน่ารักเลยนะฮะ ตัวเล็กๆเนี่ยครับหลายตัวเลยเขาบอกว่าเป็น10เลยนะฮะเข้าไปซื้อเสริมทัพ สร้างความแข็งแกร่งเป็นประการด่านหน้าปกป้องบ้านของคุณชัยยา หลังจากที่เจ้าใบตาล ได้ แสดงความสามารถในการปกป้องบ้านของเจ้าของบ้านให้ดูมาแล้วแม้ตัวเองจะบาดเจ็บก็ตามนะครับตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นขวัญใจของคนละแวกนั้นเลยครับใครมาก็อยากจะมาดูหน้าเจ้าใบตาลว่ามันเป็นยังไงมันกตัญญูมากมันอายุ5 ปีเนี่ยมันแข็งแรงมันรักเจ้าของ มันมีความซื่อสัตย์สุจริตจริงๆนะครับมีเสียงคุณชยาเล่าให้ฟังแล้วก็บอกเผื่อไปถึงโจรคือผู้สื่อข่าวถามเหมือนกัน จะฝากอะไรถึงคนร้ายไหม คุณชยาก็บอกว่าฝากบอกว่าไปรักษาแผลให้หายแล้วกันเพราะโดนกัดขนาดนี้คุณผู้ชมเลือดเต็มเนี่ยนะฮะ เลือดเยอะขนาดนี้ถ้าโดนคอไม่รู้ตายหรือเปล่าเกรงว่าเดี๋ยวไปตายในทุ่งนาไปรักษาตัวก่อนนะมีเสียงนะครับ
แล้วสั่งหมาเพิ่มมากี่ตัวตอนนี้
ตอนนี้นะครับที่อยู่ในบ้านเนี่ยอยู่อีก2ตัวตัวเล็กนะคะเพิ่งเลี้ยงเพิ่มแล้วก็
ฮะ ฮะ
เห็นน้องบอกว่าได้อีกประมาณ5-6ตัวครับ ประมาณเกือบ10ตัวครับ
เราจะสั่งมา10 ตัวเลยให้เยอะเลยใช่ไหม
ก็เกือบ10ตัว
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมที่สั่งมาเนี่ย ผมไม่ได้สั่งมากันขโมยมีนอกจากบางแก้วแล้วเนี่ยจริงๆมันมีอัลเซเชียนด้วยมีอะไรด้วยแล้วตอนนี้อัลเซเชียนเนี่ยตัวเขาใหญ่มาก
อืม
แล้วเราอะเลี้ยงไม่ไหวมันคือเขาเล่นกับเราเขาโถมเข้ามาก็เลยเอาไปให้ตำรวจไว้ตอนนี้ให้ฝึกไว้ครับ
อืม
แล้วส่วนบางแก้วเนี่ยที่ต้องเลี้ยงอะเพราะว่า สงสารมันมากเลยอะครับที่กลับมาคือเขาหงอยไปมากแล้ว
ตัวเก่าเป็นอะไรตายคะ
โดนวางยาครับวางหน้าประตูเนี่ยแหละครับที่ผมกลับมาก็โดนหน้าประตูแล้วก็มาทำทีว่าเห็นจริงๆนะอันนี้เห็นเลย
อืม ครับ
ขับรถออกไปก็คือจะไปซื้ออาหารให้กับไอ้ตัวใหม่ด้วยและตัวเก่าด้วย
อ๋อ
เพราะว่าเช้าไม่เคยออกไปตลาดเหมือนกันก็จะขับรถออกไปแล้วก็ขับรถกลับเข้ามามีมอเตอร์ไซค์มาขวางทางไว้
เฮ้ยอยากจะฝากอะไรถึงไอ้หัวไอ้ขโมยหัวตัวแสบใช่ไหมว่า
ก็ฝากให้รักษาบาดแผลให้หายครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเห็นแล้วตกใจเหมือนกันเรายังไม่รู้เลยตำรวจบอกโหตายที่คันนาหรือเปล่าเนี่ยกัดขนาดนี้
อืม อืม อืม
แล้วก็อยากจะบอกนะครับว่าที่ผมมาหัดลิเกที่บ้านนี่ก็เหมือนกันพยายามที่จะดึงน้องๆแถวนี้ครับไม่ให้เขามีเวลาว่าง
อืม
แล้วก็ให้เขาเนี่ยทำอาชีพที่สุจริตดีกว่าไหม
เนี่ย ก็ยังห่วงคนร้ายนะเพราะโดนกัดเยอะขนาดนี้ไม่รู้โดนจุดสำคัญหรือเปล่าคือถ้าโดนขาก็เรื่องหนึ่งอะถ้าโดนคอเนี่ยโอ้โห โดนลำตัวเนี่ยหนักเหมือนกันนะฮะทางตำรวจก็บอกคนร้ายน่าจะเป็นกลุ่มพวกหาปลาจับหนูแถวนั้นแหละ เพราะว่าดูร่องรอยบาดแผลของใบตาลที่โดนแทงเนี่ยมันเป็นฉมวกแทงสัตว์ น่าจะเป็นละแวกนี้ประมาณนี้นะครับส่วนบรรยากาศเรื่องของความฮิตในการไปซื้อสุนัขพันธุ์บางแก้วมาเลี้ยงตอนนี้เนี่ยบรรดาคอกที่เขาเลี้ยงสุนัขเพาะสุนัขขายพันธุ์บางแก้วเนี่ยบอกโอ้โหตอนนี้คิวยาวจองเต็มนะฮะ อย่างที่พิษณุโลกเนี่ยคอกสุนัขพันธุ์บางแก้วเขาบอกตอนนี้นะครับ จองล่วงหน้าเลยมันยังไม่ท้องเลยจองก่อนเลยฮะเพราะว่า คนนิยมกันเหลือเกิน เนื่องจากนิสัยของสุนัขพันธุ์บางแก้วเนี่ยมันรักเจ้าของห่วงทรัพย์สิน มันซื่อสัตย์มันกตัญญูตรงไปตรงมาใครมาแหย่มไม่ได้เป็นเพื่อนเจ้าของบ้านยังไม่ยอมเลย เข้ามาผิดหูผิดตาผิดกลิ่นมันงับเอาอะ เขาก็เลยบอกว่าเวลาจะเลี้ยงต้องศึกษานิสัยมันก่อนราคาที่คนไปซื้อตอนนี้เนี่ยตกประมาณ 15,000 ต่อตัวถึง 250,000 นะ แพงจริงๆนะครับ ชาวต่างชาติชาวฮอลแลนด์เนี่ยชอบซื้อไปเลี้ยง เพราะได้ยินกิตติศัพท์มานานว่าสุนัขพันธุ์นี้เป็นสุนัขที่แข็งแกร่งไม่กลัวยอดกตัญญู ซื่อสัตย์ แล้วก็มีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวด้วยนะนี่คือเรื่องสีสันบรรยากาศของ สุนัขพันธุ์บางแก้วนะครับแล้วก็คุณชยามิตรชัยก็บอกโหตอนนี้โปรดมากโปรดใบตาลมากนะครับกลับมาดูเรื่องของการเมืองเมื่อวานทางคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็แถลงเรื่องแนวทางออกประเทศหลังจากไปเจรจาหลายฝ่ายไม่ว่าจะเป็นทางกกต.กองทัพรวมถึงภาคการเมืองที่จะทยอยคุยเนี่ยนะครับคุณวิสิทธิ์ก็บอกครับบอกว่าจะเปิดแผนอีกไม่กี่วันนี้ว่าข้อเสนอที่ทำมามีอะไรบ้างและตัวเองก็มีข้อเสนอด้วยว่าถ้าสมมติ ทุกฝ่ายรับข้อเสนอตัวคุณวิสิทธิ์จะเว้นวรรคทางการเมืองไม่ว่าจะมีการเลือกตั้งเร็วหรือช้าจะไม่รับตำแหน่งใดๆเมื่อวานนี้หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แถลงข่าวนะครับบอกว่าจากการพบปะพูดคุย หลายฝ่ายเนี่ยล้วนแสดงความคิดเห็นต่อสถานการณ์ปัจจุบันอีกทั้งมีการเคลื่อนไหวของกลุ่มกปปส.และนปช.และคดีความต่างๆทั้งหมดเป็นความเสี่ยงที่คนจำนวนมากคาดการณ์หรือกังวลว่าจะเกิดความรุนแรงขึ้นหรืออาจจะซ้ำรอยรัฐประหารปี 49 ไม่อยากจะเห็นความสูญเสีย ทั้งนี้มีข้อเสนอมีหลักสำคัญก็คือ 1. ประเทศจะเดินหน้าไปด้วยดีต้องเข้าสู่การปฏิรูปที่ชอบธรรมมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายเป็นตามขั้นตอนรัฐธรรมนูญและกฎหมายประชาชนมั่นใจว่าใครที่มีผลประโยชน์ และจะต่อต้านขัดขวางปฏิรูปเช่นนักการเมืองก็จะทำไม่ได้ นี่หนึ่ง สองคือต้องเริ่มต้นปฏิรูปทันที โดยต้องมีทั้งก่อนและหลังเลือกตั้ง ทั้งเรื่องของรัฐสภาเรื่องรัฐบาล 3 ต้องมีการเลือกตั้งในจุดที่มีความพร้อมระยะเวลาที่เหมาะสม ต้องเป็นไปอย่างเสรีสุจริต เที่ยงธรรม ให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมให้เกิดการยอมรับการมีสภาและรัฐบาล 4 คือไม่มีเรื่องผลประโยชน์ส่วนตัว ส่วนกลุ่มคดีก็ต้องเดินหน้าต่อไปตามกฎหมาย ซึ่งข้อเสนอทั้งหมดเนี่ยจะสำเร็จได้ต่อเมื่อทุกฝ่ายให้การยอมรับ แต่อาจจะไม่ถูกใจทั้งหมด ใครที่ปฏิเสธต้องให้เหตุผลที่ดีต่อสังคมนะ คุณวิศิษฏ์บอกว่าวันที่ 3 พฤษภาคมเนี่ย จะเสนอข้อเสนอที่เป็นทางออกประเทศให้ทุกฝ่าย และขอประกาศว่าหากทุกฝ่ายรับข้อเสนอของผม ในการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นเร็วหรือช้า ผมจะไม่ลงสมัครรับเลือกตั้ง และไม่รับตำแหน่งใด ๆ เพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าการเดินตามแผนข้อเสนอดังกล่าว ผมจะไม่มีสถานะใด ๆ ทั้งสิ้น แต่ขอเป็นประชาชนคนหนึ่งที่สนับสนุนการปฏิรูปให้เกิดขึ้นตามแนวทางของผม ขอขอบคุณที่ทุกฝ่ายให้ความสนใจ และขอให้โอกาสประเทศด้วยนะครับ มีเสียงนะฮะลองไปฟังดูฮะ
แต่เมื่อผมก็จะต้องไปขอทุกฝ่าย ผมก็มีคำถามที่ผมต้องตอบ กับประชาชนและสังคมเหมือนกัน เพราะผมก็พูดมาโดยตลอดว่า ผมก็ไม่ใช่เป็นกลาง ผมก็ไม่ใช่คนกลาง และผมก็ยอมรับว่าผมก็เป็นส่วนหนึ่งของปัญหาและเป็นคนหนึ่งที่มีบทบาทในการนำพาประเทศชาติบ้านเมืองมาสู่จุดนี้ ผมจึงต้องตอบคำถามแก่สังคมว่า แล้วในข้อเสนอของผมในแผนของผมเนี่ย ตัวผมอยู่ตรงไหน หรือผมได้ประโยชน์อะไรหรือเปล่า เพื่อความชัดเจน เพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าข้อเสนอที่ผมจัดทำทั้งหมดเนี่ย เป็นข้อเสนอที่ อยู่บนพื้นฐานของความจริงใจ ที่จะให้บ้านเมืองมีทางออก ผมขอประกาศอย่างชัดเจนว่า หากทุกฝ่ายยอมรับข้อเสนอผม ในการเลือกตั้ง ที่จะมีขึ้นต่อไป ผมจะไม่ลงสมัครรับเลือกตั้ง เพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าในการเดินตามแผนหรือข้อเสนอของผมทั้งหมดตลอดทาง ผมจะไม่มีสถานะตำแหน่งใดๆทางการเมืองทั้งสิ้น
ทางด้านของนายกเนี่ยนะครับเมื่อวานผู้สื่อข่าวก็ไปสัมภาษณ์เหมือนกันหลังจากคุณวิสิทธิ์แถลงข่าว ตัวคุณยิ่งลักษณ์บอกว่าข้อเสนอนี้หวังว่านายอภิสิทธิ์และพรรคประชาธิปัตย์จะไม่สร้างเงื่อนไขเชื่อว่าสังคมกำลังตั้งตารอให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีส่วนตัวก็พร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอในอีก2วันข้างหน้า แต่เราก็ไม่อยู่ในฐานะที่มาตั้งเงื่อนไขหรือตั้งแง่ใส่กันแต่อะไรที่เป็นข้อเสนอและเป็นไปได้สามารถปฏิบัติได้และภาพรวมของคนส่วนใหญ่เห็นด้วยเชื่อว่าทุกคนพร้อมที่จะทำตามและเราพยายามจะหาจุดร่วมอย่างที่นายอภิสิทธิ์เคยกล่าวไว้ตอนแรกว่าจะพยายามใช้จุดร่วมนี้เป็นจุดยึดเหนี่ยวและเดินไปด้วยกัน ผู้สื่อข่าวก็ถามบอกว่าคุณอภิสิทธิ์ควรที่จะคุยกับคุณสุเทพกปปส.หรือไม่ นายกก็บอกยังคงเป็นคำตอบเดิมคือเราเปิดกว้างแม้ว่าบางอย่างอาจจะเป็นเรื่องของเวลา แต่ก็พร้อมเปิดใจกว้างรับฟังข้อเสนอหรือข้อแนะนำของคุณอภิสิทธิ์อยู่แล้วแต่ขอความเห็นใจว่าการทำงานก็ต้องแยกส่วนกันอย่างไรก็ตามต้องรอฟังข้อเสนอของคุณอภิสิทธิ์ในวันที่3พฤษภาคมนี้ก่อนมีเสียงนายกนะฮะ
หวังว่าทางคุณอภิสิทธิ์นะคะแล้วก็หรือว่าทางพรรคประชาธิปัตย์เราอย่าตั้งเงื่อนไขกันเลยอะค่ะแล้วก็เชื่อว่าวันนี้สังคมทุกคนก็ตั้งตารอนะคะว่าให้ทุกอย่างนั้นผ่านไปด้วยดีแล้วก็ดิฉันเองก็พร้อมที่จะรับฟังในข้อเสนอที่ในอีก2วันข้างหน้าที่ของคุณอภิสิทธิ์ค่ะแต่เราก็ไม่อยู่ในฐานะที่เราจะมาตั้งเงื่อนไขหรือตั้งแง่แต่กันแต่ว่าอะไรที่เป็นข้อเสนอแล้วก็เป็นไปได้เป็นปฏิบัติได้แล้วก็ภาพรวมของคนส่วนใหญ่เห็นด้วยก็เชื่อว่าทุกคนก็จะพร้อมที่จะทำตามค่ะแต่ก็หวังว่าการตัดสินใจในอีก2วันข้างหน้าจะเป็นอย่างไรนั้นก็หวังว่าเราไม่ใช้เงื่อนไขซึ่งกันและกันแต่เราจะพยายามหาจุดร่วมเหมือนที่คุณอภิสิทธิ์ได้พูดไว้ครั้งแรกว่าเราจะร่วมกันในการแสวงหาจุดร่วมแล้วเราพยายามที่จะใช้จุดร่วมนี้แหละค่ะเป็นจุดที่พวกเราจะได้ยึดเหนี่ยวแล้วก็เดินทางเข้าไปด้วยกันค่ะ
วันนี้จริงๆแล้วคุณอภิสิทธิ์ควรจะคุยกับท่านนายกแล้วก็
เนี่ยครับทางฝั่งคุณนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เองก็บอกว่าถือเป็นการแสดงความตั้งใจที่มีเจตนาบริสุทธิ์ให้การเลือกตั้งเป็นไปอย่างเรียบร้อยมีหลักประกันในการปฏิรูปประเทศจึงเอาตำแหน่งตัวเองเป็นเดิมพันซึ่งการที่คุณอภิสิทธิ์ไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งโดยไม่รับตำแหน่งใดๆนั้นไม่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และไม่ได้ลาออกจากตำแหน่งนี้แต่เป็นตำแหน่งอื่นเช่นหากพรรคประชาธิปัตย์ชนะเลือกตั้งคุณอภิสิทธิ์ก็ไม่ได้เป็นนายกอยู่แล้ว เพราะไม่ได้เป็นผู้แทนหรือหากแพ้การเลือกตั้งคุณอภิสิทธิ์ก็ไม่ได้เป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาอยู่ดี จึงอยากให้ทุกฝ่ายพิจารณาข้อเสนอของคุณอภิสิทธิ์เพราะว่านี่เป็นความจริงใจ <coughs> ที่ทางหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ตั้งใจจริงๆส่วนทางกปปส.เมื่อวานนี้ก็เป็นวันแรงงานเนี่ยนะครับไปพบกับทางสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์สรส.ไปร่วมกับคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยคสรท.เชิญชวนกิจกรรมมา ร่วมล้มรัฐบาล คุณสุเทพก็ขึ้นเวทีปราศัยโดยมีตัวแทนสรสและคสรทมอบเสื้อสามารถให้ เจ้าตัวบอกว่าเมื่อเราตั้งรัฐบาลประชาชนได้แล้วข้อเสนอของผู้ใช้แรงงานจะนำไปปฏิบัติและขอให้เราตั้งความหวังไว้ร่วมกันตรงนี้ทั้งนี้ขอเชิญชวนให้ผู้ใช้แรงงานร่วมกันใส่เสื้อสีเหลืองมารวมตัวกัน ที่ท้องสนามหลวงวันที่ 5 พฤษภาคมเพื่อถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยวันดังกล่าวเราจะทำพิธีตั้งสัตยาธิษฐานต่อหน้าพระแก้วมรกต ว่าเราจะร่วมกันต่อสู้เพื่อชาติเพื่อบ้านเมืองเนี่ยครับหลังการปราศัยเสร็จก็มีการจัดกิจกรรมพิเศษคุณสุเทพแกนนำสรส ก็เตะปี๊บ เนี่ยมีเตะปี๊บรูปหน้านักการเมือง ร่วมรำวงกับทางพี่น้องผู้ใช้แรงงานกับมวลชนกปปส ก่อนจะรับประทานอาหารเนี่ยครับเตะปี๊บเป็นเชิงสัญลักษณ์ประมาณนี้เนี่ยนะฮะ โดยทางฝั่งทางกปปสเองเนี่ย ในช่วงค่ำคุณสุเทพก็ขึ้นเวทีแล้วก็พูดถึงเรื่องการเดินขบวนที่ 5 พฤษภาคมจากสวนลุมไปสนามหลวงจะมีการเดินขบวนไปพร้อมการเปิดเพลงพระราชนิพนธ์วันนั้นจะไม่มีการปราศัยโจมตีรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์เนื่องจากเป็นวันมหามงคล วันที่ 6 พฤษภาคมจะหยุดพักเคลื่อนไหว 1 วันจากนั้นจะมีกิจกรรมเคลื่อนขบวนเชิญชวนพี่น้องประชาชนร่วมกับเราวันที่ 13 พฤษภาคม จึงอยากเชิญชวนพี่น้องต่างจังหวัดขอให้เตรียมเสื้อผ้าเสบียงอาหารเต็นท์มุ้ง เพราะต้องอยู่หลายวันกันที่นี่นอนค้างที่กทมตั้งแต่ 13 พฤษภาคมร่วมกับคนกรุงเทพและวันรุ่งขึ้นก็เดินขบวนทวงคืนอธิปไตยขอให้เอาจิตเอาใจที่เข้มแข็งมาร่วมต่อสู้อย่าเอาอาวุธมาเราสู้ด้วยความสงบ เลขาธิการกปปสบอกว่านัดครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายจริงๆนัดเดียวเท่านั้น แล้วจบจะไม่มีครั้งต่อไปอีกแล้ว พวกเราลงทุนลงแรงเสียเงินเสียทอง บางท่านเสียเลือดเสียเนื้อเสียชีวิตครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายจริงๆแล้วเราจะทำเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินครั้งใหญ่ให้จารึกไว้ในประวัติศาสตร์ประเทศไทยและต้องยึดมั่นในแนวทางต่อสู้ด้วยใจรักชาติรักแผ่นดินสู้โดยไม่ให้มีความรุนแรงอย่าว่าพวกเราไม่ฟังเหตุฟังผลซึ่งพวกเราฟังมามากและให้โอกาสมามากแล้ว แต่เมื่อรัฐบาลยังดื้อดึงก็อย่ามาเกลี้ยกล่อมเราถ้าเขาอยู่เราก็จบไม่เกี้ยเสียกันแน่นอนเนี่ยครับนี่คือท่าทีของกปปสนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ